ครับ วันนี้พามาดูป่าเห็ดแล้วครับ หลังจากไปเที่ยว 2 อาทิตย์ครับ ไม่ได้เข้าป่าดูเห็ดเราเลย ไปเที่ยวป่าขอนกีบ 2 อาทิตย์ครับ กลับมา นี่ครับ เห็ดตะไคเรา จอมปลวกเล็กนี่ก็เคยถ่ายลงประจำครับ ได้ประจำเลย นี่ครับ มีดอกหนึ่ง แต่ดูสภาพแล้วโดนฝนฮะ เริ่มจะเน่าแล้ว คงไม่ต้องเก็บเขาแล้วครับ ดูสภาพ คงจะปล่อยเขาให้เป็นเชื้อเนี่ย มาสำรวจป่าเห็ดแล้วกันครับ นี่ดอกหนึ่งครับ แบบพอฝนตกทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน บ่ายๆ เมื่อวาน ตกเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาดูนี่ครับ นี่ก็เป็นเห็ดตะไคครับเนี่ย แต่นี่เราก็จะไม่เก็บครับ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อ เพราะว่าก็อย่างว่าครับ เจอฝนเข้าไปทั้งคืนทั้งวัน ออกแนวจะเน่าแล้วครับ แล้วนี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ก็ไม่ต่างกันเลยครับเนี่ย แต่ว่านี่ครับ ยังหอมนะครับ เน่าๆ อย่างนี้ยิ่งหอมดีแล้วครับเนี่ย พวกแมลงมดต่างๆ ชอบมากเลยครับ นี่ก็สามดอกแล้วครับ นี่คือป่าเห็ดตะไคแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาเดิน 2 อาทิตย์ แล้วก็คงไม่มีคนอื่นเขาเข้ามาครับช่วงนี้ ก็เลยได้บานได้เน่าครับ เราก็ไม่เก็บ ปล่อยให้เน่าต่อไป เป็นเชื้อ ฝนตกครับป่า ยุงก็เยอะ ป่าหน้าฝนครับ ชุ่มชื้นดีแต่ไม่น่าเดินครับ ให้ดูอีกดอกหนึ่งครับ นี่ก็เน่าเหมือนกันครับ เนี่ย